สวัสดีค่ะนักศึกษาเทียบระดับ ขอต้อนรับเข้าสู่รั้วกศน.อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด จึงมีข้อจำกัดในการพบปะ หรือจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ เพื่อชี้แจงให้กับนักศึกษาได้ทราบถึงระเบียบหรือข้อปฏิบัติในการจัดกิจกรรมหรือจัดการศึกษาเทียบระดับ เราจึงใช้สื่อส่วนนี้ที่จะเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาทราบ การจัดการศึกษาเทียบระดับ เรามีการประเมินด้วยกันสองมิติก็คือมิติแรกก็คือมิติการประเมินแฟ้มสะสมงาน โดยมีคณะกรรมการประเมินแฟ้มสะสมงาน มิติที่สองก็คือการสอบมิติความรู้ ซึ่งจะจัดการสอบในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้ หลังจากที่นักศึกษาได้ผ่านการประเมินทั้งสองมิติแล้ว เราต้องมีการสัมมนาผู้จบหลักสูตร ดังนั้นเป็นเกณฑ์หนึ่งที่นักศึกษาต้องมีการสัมมนาเมื่อเราสอบผ่านทั้งสองมิติ ก็ขอให้ผู้เรียนนักศึกษาเราตั้งใจในห้วงนี้ก็ให้อ่านหนังสือเพื่อจะเตรียมสอบมิติความรู้ ความคิด เพื่อจะให้นักศึกษาประสบผลสำเร็จได้จบตามที่มุ่งหวัง ซึ่งหากผ่านการสอบทั้งสองมิติแล้วก็มีการสัมมนาสถานศึกษาก็จะอนุมัติจบภายในไม่เกินตุลาคมสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้นักศึกษาเทียบระดับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรง ให้รอดพ้นจากโรคภัยที่เกิดขึ้น ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จให้จบดังที่มุ่งหวัง สวัสดีค่ะ
บุคลากร กศน.อำเภอบางบ่อ นางจุไรรัตน์ เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ นางวันดี จอกทองคำ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวใหม่นัยนา สุดาปัน ครูผู้ช่วย นายสมควร จอกทองคำ ครูอาสาสมัคร กศน นางสาวณัฐนิชา อินทโคตร ครูอาสาสมัคร กศน นางสาวสุพรรษา ทองเขียว ครู กศน ตำบลบางบ่อ นางสาวทรงพิศ ทรงประกอบ ครู กศน ตำบลบ้านระกาศ นางสาวทัศวรรณ ศรีป่าไหม ครู กศน ตำบลคลองด่าน นางสาวรุ่งรัตน์ เอี่ยมสุขใส ครู กศน ตำบลบางเพรียง นางสาวมิ่งขวัญ หาประโคน ครู กศน ตำบลคลองสวน นางสาววรรณิสา สิทธิสัง ครู กศน ตำบลเปร็ง นายบุญสม เหมือนพลอย ครู กศน ตำบลบางพลีน้อย นายสุรพงษ์ จินดาแป้น ครู กศน ตำบลคลองนิยมยาตรา นายปิติชัย จารุขมูล ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวชลธิชา พุทธศรีเสน ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวรัฐกาญ เจริญสุข ครูศูนย์การเรียนชุมชน นายสุทธิรักษ์ รักสุจริต ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวสุวนันท์ เจริญศรีเมือง ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวธิดารัตน์ ชินวงศ์ ครูศูนย์การเรียนชุมชน นายณัฐกิจ อิ่มใจ บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ